แพนด้าครับ คือผม
อ่ะนี่ไง นี่ไง เดทยังไม่ทันเท่าไหร่เลยจะชิ่งแล้วใช่ไหมเนี่ย
ก็บอกว่าไม่ใช่
ลองนี่แชมพูมาโนผมสลวยสวยแน่นอน
แพนด้าครับ คือผม
อ่ะนี่ไง นี่ไง เดทยังไม่ทันเท่าไหร่เลยจะชิ่งแล้วใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่ครับ คือว่าผม
นี่ไงนิสัยชายแท้อะเนี่ยจับมือแล้วก็กำไรแล้วละสิ
ก็บอกว่าไม่ใช่ จะบอกว่าผมมาเหม็นแล้วสระบ้างสิ
เห็นจริงด้วย ทำไงดีเนี่ย
เอา
มาแล้ว ลูกผู้ชายพันธุ์ดีฮีโร่ฮีโร่
ได้ยินว่าผมเหม็น ผู้ชายที่ไหนก็จะทนได้โอ้โหดมสองทีก็หงายหลังแล้วถ้าอย่างนั้นแล้วก็ลองนี่แชมพูมาโนรับรองผมสลวยสวยเก๋หัวหอมไม่เหมือนใครเพราะเป็นสมุนไพรธรรมชาติ มองใครอ่ะ
มาโนแชมพูเนี่ยนะเขาผสมสมุนไพรประคำดีควาย ผสมน้ำมันมะกรูด สารสกัดจากสมุนไพรธรรมชาติ 100%ช่วยแก้ปัญหาด้านเส้นผม และหนังศีรษะได้จริง กลิ่นหอมเหมือนได้ทำสปาผมเลยนะ แถมยังป้องกันและขจัดรังแค ลดอาการคันศีรษะ ลดผมขาดหลุดร่วง ลดปัญหาผมชี้ฟู เพิ่มประสิทธิภาพยิ่งขึ้น เมื่อใช้แชมพูคู่กับครีมนวดผมจะบอกให้ หาซื้อได้ที่ร้านค้าทั่วไป และออนไลน์ที่ Shopee Lazada